ฮัลโหลค่ะทุกคนตอนนี้นะคะกำลังนั่งรถไปที่ Impact Arena เมืองทองธานีแล้วค่ะทุกคนกำลังจะไปคอนเสิร์ตกันแล้วนะ วันนี้เรามาในธีมชุดอะไรเอ่ย
เบเซอร์ค่ะ
เบเซอร์นะคะ เป็นแฟนคุณบริการนั่นเองนะคะ เออใช่หลังเราเมย์เราเป็นบริการทั้งคู่เลย
เออใช
เออ่ สุดยอด นี่ก็กำลังจะไป Impact แล้ว ก็คือตรงนี้ใกล้จะถึงแล้วก็รถติดมาก ก็คือรู้เลยนะว่าทุกคนนะกำลังจะมา คอนคินพอเนาะ นี่ก็ตื่นเต้นมาก ก็คือตอนนี้ระหว่างทางอะเรานั่งรถมากับเพื่อนใช่ไหมเราคุยกันไม่หยุดอะตั้งแต่ราชบุรีอะยังถึงอิมแพกอะตอนนี้เสียงเราหายหมดแล้ว ไม่มีเสียงแล้วอะ เจ็บคอมาก ไม่กลัวเพื่อนง่วง กลัวเพื่อนเหงาไงเลยแบบ อยากคุยกับเพื่อน
ไม่ต้องเก็บเสียงไว้กรีดในคอนแล้วนะ
คิด เออ เจอกันที่คอนนะคะอย่าช่วยเพื่อนดูรถกันค่ะ ถึงจะไม่ค่อยดูเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังจะเดินไปใน Impact กันแล้วนะคะ เหนื่อยมาก คุยเหนื่อยมากแม่วันเนี้ย เสียงแหบเสียงแห้งไปแล้ว
แล้วดูของแต่ละคนดิ ดูของแต่ละท่านดิ
พลุงพลังมาก พลุงพลังมากอย่าละบุญ
งงหนึ่ง
เออ มาค้างกี่คืนคะถามจริง
เมื่อคืนนี่ของแจกเหรอมึง
ของแจกพวกเรา
มึงยิ่งใหญ่อยู่นะ
ใช่เปล่าวะ ใช่ดิของแจก เออ ยิ่งใหญ่มากอ่ะ มันหนักแค่กล่องนะกล่องเดียว เหนื่อยอะทุกคนเราเจอรถบิวแล้ว นึกว่าจะหายากนะตอนแรกอะ
ฝั่งนู้นก็มี
ฝั่งโน้นก็มี โอ้ย มามาภูมิใจ โอเคเราก็มาเจอโปรเจกต์ของ My a p o นะคะ ตรงนี้ ไปดูกัน เขาทำโปรเจกต์น่ารักมากเพราะมันก็มืดไปแล้ว ดูแน่ โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตอนนี้กำลังจะเดินไป Impact กันนะคะอุ้ยฟ้าสีผมสวยว่ะ
ส้มแปรเลย
เออ กูก็มาแดงไงจ้า
เออ รู้เลยนะคะว่าเมนใคร
เออ รู้เลยนะคะเมนใคร ดูสายกล้องอ่ะ
เมนพี่น็อตแบบตะโกน
เออ ทุกคนเราไปรับบัตรคอนมาแล้ว นี่เลย คือได้บัตรฟรีจากสปอนเซอร์นะคะ มันมีคนอิจฉาอยู่หนึ่งคน
ระวังให้ดี
คือได้บัตรฟรีจากสปอนเซอร์มาของดีเซเว่นออกให้มา1ใบ ก็คือได้โซน 3,500 มา แล้วทีนี้มาตรวจสอบสิทธิ์อ่ะ ได้ไซน์โปสเตอร์มาด้วย แบบ เกินปุยมุ้ย
อ่ะพิธีรับมอบนะคะ
ขอบคุณค่ะ เพื่อนให้มาบิวมาเต็มเลยแก น่ารักมาก หนูเปลี่ยนโพค่ะ
การที่ถูกทำว่า
ไม่เป็นแล้วพี่จักร เป็นอะไรดี บะ
มีทางเดียวที่คุณเลือกได้ค่ะ
บิว นี่เรามาช่วยเพื่อนนะคะ แพ็ค เขาเรียกว่าแพ็คอะไรวะ สติกเกอร์ อยู่นะ Impact แล้วนะคะ เตรียมตัวเข้าไปในคอนเสิร์ตกัน คนเยอะมากแม่ พี่ฟ้า ตอนนี้อยู่กับพี่น้ำตาลนะคะ
สวัสดีค่ะน้ำตาลค่ะ
เย้ เจอล่าสุดคนไหนเอ่ย
นิวอีเซนโย
นิวอีค่ะ
2 ปีที่แล้ว
2019 นานมาก แล้วก็กลับมาเจอกันที่คอน
คินพอส
งงเหมือนกัน ทุกคนงง ดีใจมากจะได้เจอแล้ว
จะได้เจอใครคะ
เจอผู้ชาย
ผม น็อต ณัฐสิทธิ์รับบทเป็นบิ๊กครับ
รักคุณคงยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ หวงคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น
深情如烟，这里是条。
มันดู
Imagínate, tú y yo en la playa, la arena, el mar, el sonido de las olas recorriendo todo tu cuerpo.
หนึ่งคนที่หล่อที่สุดในวง กล้ามใหญ่ที่สุดในวง เล่นเปียโนน่ารักเก่งที่สุดในวงคุณน็อตครับ มือเปียโน
พยายามจะไม่ร้องไห้อยู่
ลองได้ใครก็เพิ่มกัน
ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับที่มากันในวันนี้ คือเราเองก็พยายามในเส้นทางนี้มาก็หลายครั้งแล้วมันก็หลายครั้งที่เราแบบแม่งไม่ไหวอ่ะแม่งไม่ได้ ใครมันจะชอบเราวะ แต่แบบตอนนี้ เรายืนอยู่ตรงนี้มีคนดูเราเยอะมากจนถึงข้างบนเลย ก็ วันนี้น็อตทำผมทรงเดียวกับวันแรกที่เปิดตัวซีรีส์ เพราะว่า อยากจะย้ำตัวเองว่าเรามาจากวันนั้นแล้วตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว ขอบคุณครับ
ฮัลโหลค่ะทุกคน ตอนนี้เรากลับมาจากคอนเสิร์ตแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้นะยังหาทางออกจาก Impact ไม่เจอนะ ยังแบบประทับใจกับคอนเสิร์ตอยู่เลยตอนนี้แบบภูมิใจมากไปดูแล้วแบบโอ๊ยมันสนุกจริงๆ คือคอนเสิร์ต KinnPorsche ครั้งนี้มันแบบมันครบรสมากแบบว่าร้องเล่นเต้นแบบว่ามีเพลงลูกทุ่งเลยที่บิวร้อง มีแบบโชว์ต่างๆเงี้ยแบบที่เหนือความคาดหมายมากอะเยอะมาก แล้วก็ปิดท้ายด้วย EDM แบบมันดีมากจริงๆแบบสนุกมากรอบนี้ปรบมือให้นักแสดงทุกคนแล้วก็พี่ๆทีมงานด้วยนะคะ เก่งมากเลยครับ ก็คือเราไปคอนเสิร์ตมาครั้งนี้นะ อย่างแรกเลยก่อนอื่นอะเราอะเล่นกิจกรรมของ D7 ที่เขาแจกบัตรคอนเสิร์ตใช่ไหม แล้วเราก็ได้บัตรฟรีมา1ใบ ซึ่งเป็นบัตร 3,500 อะฮะ โซน 3,500 เนาะ เพราะทีเนี้ยเขาบอกอย่างว่าบัตรเนี่ยมันมีสามารถได้สิทธิพิเศษ benefit ด้วยนะ อ่ะ นี่ก็แบบคุยกับเพื่อนว่า เฮ้ย มันได้บัตรฟรีแล้วมันก็คงพอเถอะคงไม่ได้สิทธิ์อะไรแล้วแหละ เพื่อนก็บอกลองดูอีกรอบไหมเผื่อแบบอาจจะมี benefit ได้นะสรุปเปิดมาดูอ้าวได้ sign โปสเตอร์มา แบบงงๆมากนี่ก็แบบตกใจอยู่ไม่ได้ แล้ว benefit อ่ะเขาได้โปสเตอร์ของเจเจมาคือแบบเจเจเซ็นลายเซ็นมันแบบน่ารักมากแบบ create มากอย่างนี้แปะให้ดูข้างๆนะคะก็คือเป็นคอนเสิร์ตมาครั้งนี้นะคะก็หมุกทำ giveaway ไปแจกด้วยก็เป็นอันนี้ นี่เลยนี่ค่ะ ไม่แน่ใจโฟกัสไหมอันนี้เลยหมุกทำอันนี้ไปแจกเป็นโปสการ์ดพี่น็อตออกแบบเองด้วยเลย คือไม่รู้ว่ามีใครได้ไปบ้างไหมถ้า มีคนมาดูคลิปแล้วได้อันเนี้ยไปก็ฝากมาบอกหน่อยว่าชอบหรือไม่ชอบคือแบบอยากรู้จริงแต่แบบมีบางเสียงก็บอกว่า ออกแบบได้ดีมากนี่ก็แบบภูมิใจอยู่นะว่าแบบ เขาไม่ค่อยทำงาน artwork ขนาดเนี้ยแต่แบบ ปกติถ้าทำ artwork ก็แบบเป็นเชิงอดิเรกมากกว่าก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำแบบแล้วถ้ามีคนชอบก็ดีใจแล้วเมื่อวันคอนเขาพาน้อง หัวโตไปคอนมาด้วยฮะ <laughs> ถ้าใครเห็นก็คือนั่นแหละมุกนั่นเองถือเนี้ยอยู่ ทั่วคอนเลยจ้ะก็คือความหัวโตพี่น็อตไปด้วย แบบน่ารักมากอันเนี้ยชอบก็อยากจะมาถามเพื่อนๆนะคะว่ามีใครไปคอนเสิร์ตKinnPorsche มาบ้างไหมแบบสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบรู้สึกยังไงบ้างอยากให้มาลองคอมเมนต์กันหรือแบบว่าบางคนนะไม่ได้ไปคอนKinnPorsche ใช่ป่ะแบบว่าดูคอนออนไลน์อยู่ที่บ้านอ่ะคือนี่ก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างสนุกไหมอย่างเงี้ยให้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะว่าเป็นยังไงบ้างชอบไหม แต่เชื่อว่าทุกคนจะชอบอยู่แล้วแหละจริงๆเพราะว่านี่ยังชอบอยู่เลยยังแบบตาตึงชอบไม่หยุดเลยก็ยังไงวันนี้มุกขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครอยากให้มุกทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง mookmin ของมุกด้วยนะคะจะตั้งใจแล้วก็พัฒนาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะให้ทุกคนดูคลิปมุกแล้วก็มีความสุขรู้สึกสนุกอยากดูต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันนะ